ขั้นตอนการขอต่ออายุใบอนุญาตประกอบวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา ผ่านระบบ Self Service เข้าระบบ Self Service จะปรากฏหน้าจอ Self Service แถบเมนูสีส้มเลือกใบอนุญาต แล้วเลือกการขอต่อใบอนุญาต PBA License แล้วเลือกการขอต่อใบอนุญาตผู้บริหารสถานศึกษา จะปรากฏหน้าจอข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลที่อยู่ตามทะเบียนบ้านและข้อมูลที่สามารถติดต่อได้ ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง ผู้ที่มิได้ประกอบวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษาให้เลือกสังกัดผู้ประสงค์ประกอบวิชาชีพ สถานะปัจจุบันให้เลือกมิได้ประกอบวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา ผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานการปฏิบัติงานให้เลือกข้อ 3 รอเข้ารับการอบรมหรือทดสอบความรู้มาตรฐานวิชาชีพ ตอบคำถาม 3 ข้อให้ครบถ้วนแล้วแนบไฟล์เอกสารหลักฐานการต่อใบอนุญาตเป็นรูปแบบไฟล์ PDF ผู้ประกอบวิชาชีพให้เลือกสังกัดโดยกดแว่นขยายสีฟ้าแล้วเลือกสถานศึกษาที่ตนเองสังกัด เลือกผู้ประกอบวิชาชีพแล้วกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน กรอกข้อมูลผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานวิชาชีพไม่น้อยกว่า 3 กิจกรรม กิจกรรมต้องอยู่ในระหว่างวันที่ออกใบอนุญาตถึงวันที่หมดอายุฉบับปัจจุบัน ตอบคำถาม 3 ข้อให้ครบถ้วนแล้วแนบไฟล์เอกสารหลักฐานการต่อใบอนุญาตเป็นรูปแบบไฟล์ PDF แนบไฟล์เอกสารหลักฐานให้ครบถ้วน เมื่อแนบเอกสารหลักฐานแล้วให้ตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วนแล้วกดบันทึกและส่งคำขอ พิมพ์ใบชำระค่าธรรมเนียมแล้วนำไปชำระได้ 3 ช่องทางคือ 1. เคาน์เตอร์เซอร์วิส7-Eleven 2. ไปรษณีย์ 3. ธนาคารกรุงไทย การตรวจสอบการขอต่อใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ แถบเมนูสีส้มเลือกใบอนุญาตแล้วเลือกการขอต่อใบอนุญาต PBA License แล้วเลือกตรวจสอบข้อมูลขอต่อใบอนุญาต PBA License โดยให้เข้ามาตรวจสอบหลังจากชำระค่าธรรมเนียมภายใน 3-7 วันทำการจะมีเจ้าหน้าที่ดำเนินการตรวจสอบเอกสารหลักฐาน หากไม่ชำระค่าธรรมเนียมเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในจังหวัดที่ท่านอยู่จะไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลได้